ท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรเอ่ยนะคะ เดี๋ยวน้องอยู่นั่นแหละน้องก็ค่อยถ่ายไปเรื่อยๆตรงนั้นนะเดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้นี้นะคะมาโปรยนะคะ มันจะสวยมากจะเป็นสีเหลือง
เลย
นี่ดอกนี้จะเป็นสีเหลือง
เอาดอกนี้อย่าเอาดอกน้อย พอโอ้บ่ต้องเอาขึ้นหมดลูกให้มันหากมันจัดลง
มาอาชามือมายก
ไม่เอามันจะเจ็บหลังฉัน
ให้คนเก๋เขาอะไรยังไง ออกคุณยายออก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 
ต้องช่วยกันไม่ช่วยไม่ได้โอ้ยอยาวสั้น
ให้คนสวยๆอะไรมายกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก
เอาเสียมไหมยาย
โอ้หากมันออกแล้วแป๊บนึงย่าแป๊บนึงแป๊บนึง
น้าอ้อนี่เสียมค่ะ สับรากมันค่ะ
โอ้รากมันลึกตัวนี่
ตัวยกขึ้นมาสิครับเอง
เราต้องทำของเบาๆพวกนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวยาออกออกยามาทางนี้อัดมาซับ
อันนี้เป็นดอกไม้นะคะ คนสวยๆก็ต้องปลูกดอกไม้นะคะ ต้องให้มันเกิดไปทางนู้นทางนู้นบ้างเพราะว่ามันจะได้เป็นดอกดอกเป็นอะไรไปเนี่ย มันเกิดตรงไหนมันก็เกิดได้หมดนะแต่ว่าถ้ามันเกิดไปแล้วหญ้ามันก็จะได้ไม่ต้องไอ้นั่นไอ้นี่เขียวดีจริงๆเลยต้นนี้น่ะเนาะ
ให้หนูไปช่วยยกก่อนไหมคะ
โอ้แค่หากดีหาย